ไปยังจุดที่จะจัดตัดสินนะครับตอบปัญหาธรรมะ
ที่นะครับช่วยกันนะครับ กับวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
พระวาที พศ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะส่งเสริม พระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา ปีพศสองพัน ด้วยวัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรี ร่วมกับพุทธสมาคมจังหวัดเพชรบุรีโรงเรียนสุวรรณรังสิตวิทยาลัย และสถานศึกษาต่างๆจะร่วมกันจัดงานส่งเสริมพระพุทธศาสนา เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กเยาวชนประชาชน ตระหนักในความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา
กับวิถีชีวิตของน้องๆทุกคน เรายังอยู่ในวัยเบื้องต้น ครับ อาจจะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับ ซึ่งผู้แทนที่สมาคมได้บอกรายละเอียดและก็วัตถุประสงค์รวมทั้งกิจกรรมต่างๆนะครับผมเชื่อว่าคำสอนที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ได้ตรัสเอาไว้นะครับกับในเรื่องนี้นะครับ ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการท่องจำในเรื่องที่ในชีวิตประจำวันได้แน่ๆก็อยากให้เต็มที่นะครับแข่งขันก็แข่งขันให้ ดีที่สุด ทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้น้อมนำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ให้เกิด การ แข่งขันทุกเรื่องเนี่ย ถ้าเรามีความตั้งใจและเข้าใจจริงพระรัตนตรัยนั่นแหละมันนึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย เพราะฉะนั้นฝากน้อง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างสูงครับเพื่อรอรับรางวัล ขณะนี้เป็นภาพที่ประทับใจนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีแจ้งข่าวบุญนะครับวันนี้ถ้าเสร็จกิจกรรมแล้วนะครับ เราทางวัดมหาธาตุจะมีอาหารเลี้ยงนะครับและก็เมื่อสักครู่แจ้งมานะครับ ขณะนี้เพื่อนเราหลายคนยังไม่ตื่นครับแต่พวกเราตื่นมาทำความดีตื่นมาทำความดีได้ของดีเลยครับแต่เช้าได้เงิน
เสียงใช้ได้
นะครับทักทายกับนักเรียนเป็นการให้กำลังใจ